ผลงานวันนี้นะคะ วันนี้เราได้เยอะอยู่นะคะ มาสองคนกับตาเล็ก สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็จะมาเข้าป่ากับตาเล็กสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาเข้าป่าหาเก็บดอกกระเจียวแล้วก็ผักติ้วกันนะคะ เอาทางไหน อากาศแดดออกแต่เช้านะคะ อันนี้เพิ่งแต่หกโมงกว่า วันนี้วันที่สามสิบมีนานะคะ เราก็จะเดินเข้าป่ามาหาเก็บดอกกระเจียวกันเหมือนเดิมนะคะ สามสิบหรือสามเอ็ด อ๋อ พูดผิด วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ลืม สองดอก ดอกที่สาม แถวตรงนี้จะมีแต่กระเจียวแดงนะคะ จะมีเป็นแบบ เป็นช่วงของป่ากระเจียวแดงกระเจียวขาวนะคะ ถ้าตามชายป่าแบบนี้ก็จะเป็นกระเจียวแดงนะคะ ถ้าในป่าลึกๆหน่อยก็จะเป็น กระเจียวขาว ขาว สองดอกใกล้กันนะคะ ดอกกระเจียวขาวนะคะ กระเจียวขาว ช่วงนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวขาว ที่เราเก็บเมื่อกี้ก็จะมีแต่กระเจียวแดงนะคะ อืม แต่ว่าตอนเล็กเห็นกระเจียวแดงข้างๆกันหนึ่งดอก ช่วงนี้ผักติ้วก็กำลังออกดอกออกเอ่อออกยอดนะคะ กระเจียวขาว ดอกกระเจียว อ๋อสองดอกดิ ดอกตูมดอกหนึ่ง กระเจียวขาวหนึ่งดอก ดึงค่อนข้างที่จะยากนิดนึง กระเจียวขาว แถวนี้กระเจียวขาวเยอะ หนึ่งดอก ตาเล็กเจอดอกกระเจียวหนึ่งดอก ดอกกระเจียวไหน เจียวปะ อีกหนึ่งดอกกระเจียวขาวนะคะ กระเจียวขาวอีกหนึ่งดอกนะคะ โซนแถวตรงนี้จะมีแต่ดอกกระเจียวขาว สองดอกใกล้กันนะคะ ดอกไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ กระเจียวขาวอีกหนึ่งดอก ถ้าไม่สังเกตดีๆนะคะ เขาจะอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้นะคะ ต้องเดินแล้วก็สังเกตดีๆ เพราะว่าใบไม้ค่อนข้างที่จะหนามากนะคะ กระเจียวขาวดอกตูม เมื่อกี้เกือบเดิน ผ่านไปแล้วหันมาเห็นพอดี เพราะว่าใบไม้เขา เยอะมองยากนิดนึง วันนี้เราก็จะนั่งพักกันก่อนนะคะ เพราะว่า เดินมาค่อนข้างที่จะไกลแล้ว เราก็จะเทดอกกระเจียวออกจากตะกร้านะคะ เพื่อที่จะเก็บใบไม้เศษไม้เศษใบไม้ออกนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินรุกป่าใบไม้มันก็จะหล่นในตะกร้านะคะ ตาเล็กก็จะนั่งถอนดอกออก แถวนี้จะเป็นป่าของกระเจียวขาวนะคะ เพราะว่ามีแต่กระเจียวขาวงอก แต่ถ้าจะเป็น กระเจียวแดงก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ จะเป็นโซนทางทุ่งกว้างๆหน่อย ที่โล่งๆเหมือนเป็น ป่าที่แบบเหมือนทุ่งนานะคะ ส่วนฝั่งที่รกๆแล้วขึ้นมาสูงนิดนึง ก็จะเป็นกระเจียวขาวนะคะ นี่ดอกกำลังจูม ดอกตูม กระเจียวขาว
ทิศเดียวเนาะทีนี้ดินมันกำลังตึง
ทนมันแรงเลยเลย
นั่นแหละดินมันฟูน่ะถ้าปะสองสามคืนมันก็ขึ้น อ่า มันก็เริ่มแข็ง ตอนนี้มันกำลังปะที่แรกดินตึงดินฟู
ดอกใหญ่ๆนะคะ กระเจียวช่วงนี้ เจอฝนแค่หนึ่งครั้งนะคะ ครั้งนี้ แต่ว่าฝนค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะทำให้ดินเปียกแล้วก็บวกกับ เขาถึงฤดูกาลที่เขางอกแล้ว ก็ยังพอมีให้หานะคะ แต่ก็หา หาพอได้กินอยู่นะคะ ถ้าใครอยากเข้ามาก็เข้ามาหาได้นะคะ หนึ่งดอก ได้เกือบครึ่งตะกร้าละ ใคร
นี่สวยงาม โอ้มันแบบนี้
ดอกสวยๆ
อืม
อุ้ย เจออีกหนึ่งดอก ตาเล็กเจอสองดอกใกล้กัน วันนี้เงียบคนไม่ค่อยมีคนเข้าป่านะคะ ก็เลยหากระเจียวเห็น เยอะพอสมควร กระเจียวขาว ดอกใหญ่ดิ แถวนี้ต้นกระเจียวเยอะนะคะ แล้วก็เดิน หาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เจอสองดอก ดอกตุ้มๆ อ๋อดึงยากใช่ เจียวขาว อีกหนึ่งดอก แหวนก็จะเอาใบตองปิดนะคะ กระเจียวนี่ก็จะอยู่ด้านล่าง เราก็จะแกะดอกที่เปื่อยออกนะคะ แล้วก็จะ ทำความสะอาด ก็จะเป็นกระเจียวที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโซนดอกกระเจียวแดงนะคะ โอ้ยดึงยาก มีดอยู่ไหน โซนฝั่งทางนี้ก็จะมีแต่ดอกกระเจียวแดงนะคะ เหมือนก็เก็บได้เยอะแล้วแต่ว่าแหวนไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็เจอตรงนี้อีกสองดอก จะเป็นโซนของดอกกระเจียวแดง กระเจียวขาว โอ้ย สองดอก นี่ก็จะเป็นผลงานของวันนี้นะคะ ที่เราหาได้นี่ก็จะเป็นผักติ้วนะคะ กระเจียวแดงแล้วก็กระเจียวขาวนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมนะคะ เบนก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเบนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เราก็ ขอตัวลาแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ